โอ้โห เชฟกระทะหลกเลย กันร้อนเหรอ มีที่จับด้วยกระทะอยู่นู่นไง กระทะอยู่นู่นไง นู่นกระทะอยู่นู่น ไปหยิบกระทะมานี่กระทะ โอ้โห กันร้อนกันร้อน โอ้โห ทำกับข้าวเหรอ cooking เหรอ โอ้โห cooking วันนี้ลูกพลับ cooking นะคะ เป็นเชฟกระทะหลกนะคะ เชฟกระทะหลก พอดีมีหมวกส่วนตัวด้วย กันเศษผมเข้าไปในอาหาร แล้วพอดีอาหารมันร้อนเลยต้องใช้ถุงมือจับ โอ้โห cooking ให้หม่ามี้กินเหรอ โอ้โห ล้างผักเหรอ ล้างผัก เก่งมากเลย ล้างผัก เอาเปิดก๊อกด้วย เปิดก๊อกด้วย โอ้โห มีล้างผักด้วยนะคะ มีล้างผักด้วย วันนี้ทำอะไรเหรอคะ วันนี้ทำอะไรกินเหรอคะ เชฟพับ เชฟลูกพลับ เชฟลูกพลับหันหน้ามาหาหม่ามี้หม่ามี้ถามว่าวันนี้ทำอะไรกินเหรอคะ Yes ทำอะไรกินเหรอ cooking เหรอ cooking เหรอคะอู้น่ากินจังเลย น่ากินจังเลยค่ะ